<coughs> ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ <coughs> ก็อยู่กับเซิร์ฟ Amazon ยุคไรเดอร์เลยนี่ครับมาแล้ว ถ้ามันไม่มีกิจกรรมมันเนี่ยนะ นี่ กิจกรรมนี้ครับ นี่ถึงวันที่ 14 นะครับผม ไม่เน้นเข้าร่วมแต่เน้นเข้ารอบไงเฮ้ยไม่เน้นเข้ารอบแต่เน้นเข้าร่วม นี่นะครับทำคลิป REC ยาอ่อน โปรโมทเซิร์ฟเลยละกันถ้าเข้ามาแล้วมันก็ไม่เห็นอะไรหรอกครับมาหาลิ้งโหลดดูตรงที่ประกาศนะครับเข้ากลุ่มมาแล้วก็มากดประกาศนะ แล้วก็กดไปตรงอะไรวะ ตรงลิงก์น่ะลิงก์เดียวอยู่ครบแต่หาลิ้งโหลดเอาละกัน นี่ก็เป็นกล่องตัวละครฟาร์มนะครับคลิปคนอื่นก็น่าจะรีวิวไปละนี่ก็คือความสามารถตัวละครนะครับ เนี่ยตัวพวกเนี้ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเติมใหม่นะครับตัวเติมใหม่ที่กำลังจะมานะ และอันนี้มันเรียนอะไรนะครับไม่รู้สาเหตุไม่รู้เบาะแสนี่วันที่9ดะไม่รู้จะตัดไม่ตัด ไปเลยครับ ในตัวผมนี่ก็ DX ทองนะครับปั๊มยาขึ้นแล้วก็ได้100% อันนี้ก็ได้ 45% นะครับ มันก็ไม่ใช่ 45 ดอกมันก็น่าจะได้ 75 อยู่นะครับผม เดี๋ยวเอาแม็กก่อน โอเคครับผมก็จะไม่พูดรายละเอียดนะครับเจปอนก็น่าจะพูดไปหมดแล้วแหละ แต่ใครดูคลิปเจปอนนะ แต่คงไม่ดูหรอกครับมันก็น่าจะมาดูคลิปผมคนแรกแล้วมั้ง มันเพ้อเจอเก่งไปไหม ไหนครับเอายาก่อนเลย เฮ้ยใครจะซื้อยาทองก็มาซื้อได้นะครับโปรโมตตัวเองนะหนึ่ง เกมเซิร์ฟนี้มันก็น่าจะเป็นเซิร์ฟสายฟาร์มกับสายเติมนะครับแต่ว่าทุกเซิร์ฟมันก็ต้องมีสายเติมนะครับ ถ้าเซิร์ฟไหนไม่มีสายเติมมันเป็นไปไม่ได้ครับคือแอดมินมันก็ต้องมีนะครับ นี่ ฟาร์ม no drop ไม่มีอะไรดีเลย นี่นะครับ เซิร์ฟนี้เราเข้าไปเจาะจงฟาร์มทีหลังเฮ้ยเดี๋ยวเซตเราแตกก่อนเราต้องไปฟาร์มทีแรก นี่นะครับฟาร์ม no drop พวกเซตใหญ่มันก็น่าจะอยู่เซิร์ฟนี้นะครับ เฮียพวกเซตใหญ่พวกคนรวยอ่ะคนรวยบ้าอำนาจมันก็น่าจะยึดครองเซิร์ฟนี้นะครับบางทีมันก็อาจจะใจดีเจรจากับเราแต่บางคนมันก็น่าจะปิดเสียงปิดอะไรไปหมดเลยอ่ะ แม็ก45นะครับเผื่อความประหยัดเงินแต่แม็กทองนี่ ก็มาออนนะครับ DM มันก็ขายได้นะครับ100 1ต่อ10 บาทนะครับ DX ทองอ่ะ แม็กทองไม่รู้ว่าเขาขายเลยกันเท่าไหร่แต่โลก็น่า โล มันก็น่าจะอะไรอ่ะ มี110 บาทเหมือนกันจะไม่พูดถึงราคาละกันถ้าใครช่างสังเกตก็น่าจะเข้ากลุ่มมาแล้วก็น่าจะเจอราคานะครับเดี๋ยวจะยิงให้ดูเลย ยิงให้ดูตัวเดียวอ่ะตอนนี้มันเป็นบอสธรรมดานะครับ เอ้ย บอส MVP บอส MVP มันก็น่าจะเป็นสตาร์มานะครับ ผมจะให้บอสตบตานะครับไม่รีวิวแบบบื้อๆนะครับ เสียเวลาครับเข้าเซิร์ฟมันก็เสียเวลาละ นี่ครับกดชุบมันมีพีแนมนะครับพีแนมก็ราคา 6,000 บาทแต่ GC ก็ขายกันละราคา 1,000 ต่อ 5 บาทนะครับ นี่ครับฟาร์มพีเนี่ยมันก็น่าจะยิงกันไม่ตายนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะลงไปฟาร์มของตกเลยละกันเซิร์ฟ2ครับ มันก็จะมีฟาร์มพรีเมียมฟาร์มของตก แล้วผมก็น่าจะมาเลยเดี๋ยวด้วยนะฟาร์มของตกแล้วก็ไปเล่น VP แต่คนอื่นก็ไม่เห็นเล่น VP นะครับฝีมือคุณพวกนั้นก็น่าจะกากนะ รีวิวเซิร์ฟอะไรไม่ครบถ้วนเลยผมไปนั่งดูมาละ เฮ้ย นะครับเราก็มาอยู่เซิร์ฟฟาร์มนะครับเราอยู่เมือง อะไรวะเมืองสังกะสีแล้วกันเฮ้ยเมืองสังกะสีคนดูจะเข้าใจกูไหมเนี่ย เดี๋ยวซื้อ DX ทองกันครับเผื่อคนมาดักฟาร์ม เฮ้ยทอมมี่โอ้โหชื่อมันก็ไม่ตึงล็อก เนี่ย วะนี่ไง จุดเกิดบอสสีแดงๆนะครับ มันอาจจะไม่มีหรอกถ้ามีผมก็จะยิงให้ดูแล้วกันวิ่งไปก่อนอาจจะโดนดักฟาร์มเราชื่อตึงวันเมล เนี่ย ผมไปซื้อรหัสเข้ามานะครับผมไม่ได้แบบ กงจะก๊อปเลยนะ แล้วแม็กทองนี่มาทำไมหรอ เอามากันครับกันไว้ครับเฮ้ยลืมรีวิวกระเป๋าเลยมันจะมีกระเป๋าวิ่งไม่เหนื่อยแล้วก็กระเป๋ายิงบอสแรงขึ้น 5% อ่ะผมไม่ได้เอามาครับ แต่เซิร์ฟนี้แหลกๆเฮ้ย มันมีบอส MVP ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูให้แน่ชัดก่อนนะครับ อันนี้เซตนี้ถ้าเราไม่ ชุดทอก็น่าจะเซตละ5 บาทมั้งแต่ผมจำไม่ผิดนะ เอ้ยเล็งดูละไม่มี มันมีหรือเปล่าวะหรือมันไม่มีวะ เดี๋ยวซื้อน้ำวิ่งก่อนครับ เซตมันก็น่าจะเป็นแนวเซตปอดนะครับ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยว ล่าสุดบอสมันขึ้นไปด้านบนด้วยตัวเองแล้ว แล้วเซอร์มันขึ้นไปฝั่งโน้นด้วยนะ ไม่ใช่แล้วครับ มันน่าจะมีคนนะครับเนี่ย ไปนะครับเลิกระแวง แล้วก็จะมาจุดวาร์ปนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับจุดวาร์ปอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจใยดีกับบอสนะครับ บอสใหญ่ทัก บอสใหญ่เหรอบอสใหญ่มันก็ drop ของดีนะครับ คือแต่ว่าบอสใหญ่2 ชั่วโมงมันค่อยจะเกิดทีไงครับประเด็นนะแล้วก็มันมีคนมาดักฟาร์มเยอะมากนะครับ แต่ทุกคนก็ต้องมาเป็นแก๊งแก๊งอ่ะแก๊งแก๊งก็ไม่สู้ผมหรอกคือผมมันตึงไงปั๊มวัดอะไรประมาณน่ะ ไหนอ่ะดูนี่ครับจุดวาร์ปนะครับ นี่เราก็จะวาร์ปไปไหนก็ได้แต่กดตรงนี้มันก็ ว่าละเหี้ย มีคนจริงด้วย เฮ้ยเจอกูต้องไปประสบงานประสานงานมันมีคนครับเหี้ยเราไปเรียกบางบอลไม่ช่วยละ มันจะยิงกูเพื่อนเลยวะ โดนกูครับเดี๋ยวกูพับจอไปเรียกบางบอส เดี๋ยวมึงโดนกู ที่นี่ เอ้ยบังบอสบังบอส
หืม
เอ้ยลงมาช่วยหน่อยเซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟหนึ่ง
ทำไม
มันมีคนครับบังบอสมันอยู่เมืองสังกะสี
มึงเหี้ย
เร็วดูเตรียมกูดิน้องกูโดนยิงอ่ะเมื่อกี้
มึงอะไรครับ
เมืองสังกะสีครับบังบอสด่วนเลยด่วนเลย
เนี่ยจะไปครับงานมานะ
แม่งเอ้ยมันยิงกูตอนทำคลิปด้วยน้อง งานเลยเฮ้ยมันดีไปละมันหวั่นไง แม่งกำลังรีวิวจุดวาร์ปเลยอ่ะมันไปไหนกันไม่รู้อ่ะ มันน่ายิงบอส MVP ไปละ ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยนี่ก็มีส่วนเฮ้ยบังบอสมันต้องลงแล้วบังบอส กูจะไปดีตรงไหนดีวะ อย่าแปลกๆกินตุดๆทำแม่งดะ ไปครับไปหาที่ดีแล้วเราก็จะไม่ยิงบอส MVP นะ ยิงก็ตาหาตายหงดีโดนดักฟาร์มอ่ะ ดูลาดลาวละ มันไม่มีแถวนี้มันยังไม่มา ดิด ปิดไหม อีแม่งบอกให้ช่วยบังบอสมันปิดหูฟังไปเลยอ่ะมันโอ้บังบอสไม่มีความช่วยเหลือเลย เหี้ยมาครับ เอ้ยแล้วจอมันช้าเกินบางทีอ่ะ โอ้จอช้ามันก็แรงอยู่นะ นี่มันก็จะเป็นเซิร์ฟ11นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น11ตัวละครเท่ากันนะครับผม มันก็จะยิงแล้วก็รีเลือดเท่ากันหมดเลยนะครับถึงแม้ตัวคุณจะกระลงโปมันก็เล่นได้นะครับมันก็เป็นของโน้500 วัดฝีมือกันนะครับเนี่ยวิ่งไวขึ้นดะตัวละครยิงแล้วก็รีเลือด แล้วก็ดีไปครับเจ็บ ไม่มีอะไรมากครับส่วนเซิร์ฟ11ก็เป็น11ธรรมดานะครับ แต่ผมก็แนะนำนะไม่ต้องซื้อตัวละครก็ได้ยุคนี้ราคาของแพงๆนอกจากแอดมินจะเอาเซิร์ฟนี้ออกไปนะครับ เซิร์ฟนี้ก็คือความสามารถตัวละครมันเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวทุกคนหาว่าผมโม้ไงเฮ้ยของที่ฟาร์มได้เนี่ยมันขายได้หมดเลยนะ
เอ้ยไล่กูไม่ตาย
ในมึงตายเครียดปัญญาอ่อน
มึงเอาแม่งดิ
เฮ้ยเดี๋ยว90แตกมันน่ะขอดูของก่อนครับ โอ้โห ดูดิ มันตายไหมอ่ะ ไม่ตายครับทุกคน โอ้โคตรอึดเลยอ่ะ นี่มันก็เป็นเซิร์ฟ90นะครับเฮ้ย เซิร์ฟโน500เดี๋ยว เสียงปิดเสียงอันนี้ก่อน เดี๋ยวทุกคนจะว่าผมโกหกไง มันตัวละครเท่ากันจริงๆครับเดี๋ยวผมจะเล่นตัวอะไรวะตัวสไปเดอร์แมนเลยอ่ะตัวนี้มันไม่มีความสามารถเลยนะครับผม ไอตัวนี้มันมีความสามารถเดี๋ยวความสามารถผมก็เปิดไปให้ดูต้นคลิปเลยนะครับผม นี่ตัวสไปเดอร์แมนครับตัวไม่ซ่อนเซตครับทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเมนู500นะครับ มันก็สามารถบวกกันได้ แล้วเราก็จะลงไปเซิร์ฟ003เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะไปแบบเล่นให้ดูเลยอะ ว่าแบบเซตฟรีมันก็อยู่ยากนะครับ ใช่ครับ เฮ้ย โปรลงโปรเฮ้ยผมมาทำคลิปตอนโปรโมชั่นใหม่ด้วย เฮ้ยบังบอสตีมันหน่อยบังบอส เอ้า แล้วบังบอสกูอ่ะแป๊บนึง เฮ้ยบังบอส
เฮ้ย ไปฮัลโหลตีเลข11ไปดิเลขตีเบนเทนไปดิเบนเทนรับตีเบนเทนเยอะมาก
เฮ้ยบังบอสบังบอสตีมีเยอะไหม
เบนเทนไปดิ
ตีเล็กหนึ่งมาหน่อยตีหนึ่งเป็นหัวตี้
รับตีรับตีรับตี เบนเทนรับตีเบนเทน
ตีหนึ่งไปหน่อยตีหนึ่งไปหน่อย
เบนเทนเบนเทนขึ้นเบนเทน
ตีหัวตี้เยอะ
เยอะตีแฟนมาตีแฟนตีหนึ่งไปหน่อยตี
ปิดโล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 
อะไรวะ
หนึ่งไปหน่อย ตีแฟน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะออกตี้อยู่อย่าพึ่งนะ
หัวตี้หัวตี้หัวตี้ตีหนึ่งไปหน่อย
อย่าพึ่งออกตี้อยู่เฮ้ยมึงฟังหัวชุดดิ
แม่มาฟักเแม่มาฟัก
อย่าพึ่งออกตี้เอ้ยตีมาเลขหนึ่ง เอา
เนี่ย
เลขหนึ่งเฮ้ยตีมาดิ
ถอยมาถอยมาตีถอยมาตีถอยมาตีถอยมา
เลขหนึ่ง รับตีรับตี
สวย
เอาไม่มึงดูดิ
แล้วตีชื่อเขียวไปด้วยเลขค้างไข่กูเองเด็กค้างไข่กูเองชื่อเขียว
รับตีรับ
เด็กค้างไข่กลมชื่อเขียวอ่ะ12อ่ะ
มาดิควาย
ไปเลยไปเลย
เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิ
อันนี้
ไม่เปิดไมค์อ่ะ
เย็นว่า
เฮ้ยเดี๋ยวบางบอสรีวิวเซิร์ฟอยู่ อันนี้มันก็จะเล่นนี่ไงตัวสไปเดอร์แมนมันก็วิ่งไวนะครับโอ้โหยิงไปโคตรเยอะนี่ครับตัวสไปเดอร์แมนมันก็เรื่อยๆนะครับ
ขึ้นเยอะมันเยอะว่ะมันเยอะเอ้ยมัน
เอ้ยมันเยอะจริงรอบดีรอบดีเอานี่จ็อกเกอร์อ่ะ
หมดแล้ว มันเหลือสามตัวมันเหลือสามตัวสี่ตัวเองหน้ากูสามตัวสี่ตัวเลยไอ้ดิ ทำก่อนทำมาทำมาจะฟาร์มยัง
โอ้ยมันกดด้านบนครับ เฮ้ยจะตายว่ะ ชักไหมครับจุ๊บจุ๊บขึ้นไปนะ
กูเกือบตายไอ้เหี้ย
มันมีกระเป๋าวิ่งไม่เหนื่อยอยู่ เอาดิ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 
น้องกูไปตายโง่
เฮ้ยเยอะโคตรเยอะอ่ะพวกมันโคตรเยอะ
เฮ้ยใครได้ของบ้างเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้ใครได้ของบ้างเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
น้องกูไปตายโง่
กูยิงแตกเอาดูดิควายเพื่อนควายเหี้ยชิบหาย
กูแตกแล้ว
มีมาเพื่อน
เออแม่งน้องกูมันเอ้ยไม่ใช่น้องกูครับน้อง
เฮ้ยกูยิงแตก
เอ็งแบ่งได้หมดเลยนะมึงเห็นไหมน่ะ
คนอื่นครับ เก็บของครับเซ็ตงานก็มีครับเซ็ตงานก็มีราคานะครับ
ไอ้น้องรักก็ซื้อไปแบ่งให้พี่เลย
ฮัลโหลเมื่อกี้กูบันแตกใครได้ของบ้าง
มันก็ไม่มีหรอกครับตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆมันมีอยู่อ่ะ
สวยสวยมา
มึงไม่เห็นหรอเป็นเทมันเอาไปหมดเลยน่ะไอชื่อสีเหลืองอ่ะ
มาดิโดนกูปั๊มวัดไปดิ
สวยน้องรักน้องเรื่องของพี่เอาดิตัวเดียวนะ
เฮ้ยมันจะมีกระเป๋าวิ่งอันนี้ก็กระเป๋ายิงบอลแรงนะครับ
โอ้เอาพี่ขอเล่นในดีกว่ากูขอเล่นตายตรงนี้
ไหน
เฮ้ยบางบอสมีกระเป๋าวิ่งไม่เหนื่อยไหมขอหน่อยดิ
ขอเล่นตายดิ
เปิดไมค์ดิแก
เฮ้ยบางบอสกระเป๋าวิ่งไม่เหนื่อยมาน้อง
มึงจะเปิดไหม
อะไรนะ
เอากระเป๋าวิ่งไม่เหนื่อยมา
เว้ย
เอา
ดิ
เหี้ยโต้ตีโคตรจะหิวของพวกมึงเนี่ยไม่เจริญหรอก
ไม่ได้มึงดี สวย เออว่าเออเรื่องนี้แหละเราแป๊บนึงเราจะของก่อน
บางอันเปิดไมค์ดิโอ้คุยยากว่ะ
เฮ้ย
กูแตกโอ้เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่จักรคน
โอ้ยเอ้ยแต่โคตรง่ายเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งรีบ
อันนี้ก็แบบจะรีวิวสครบตึกให้ดูนะครับอันนี้ก็ตายโง่เองนะครับตัวมันไม่ดีด้วยนี่มันไม่ได้อ้างไม่ได้แถนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ12 นาทีได้ใจความง่ายๆสั้นๆก็คือเซไปเอ้ย ลิ้นพันกัน ก็ไปแล้วนะครับคุณดูท่านผู้ชมที่แสนชื่อบื้อเอ้ยไม่ใช่ขอโทษด้วยละกัน
เปิดไหมอ่ะต้องแยกวัดต้องแยก
เพิ่งวางเปิดไฟมากูออดน้อง เฮ้ยบางบอสมึงลองหัวชุดด้วยดิ
หาย
บังคับขอยาขอแม็กหน่อยเอ้ยขอนี่หน่อย
อะไร
มีดขอมีดเศษไหม
ไม่มีไม่ได้แลกมา
วันห้าแล้วมันแจกระเบิดสองเซตเลยนะ
แม่บอกแรกดิบอกหาแรกดิ
เดี๋ยว
แล้วมันฟัน90
20
ดีเอ็กทองหาแลกของครับดีเอ็กทองหาแลกของ
คิงขอ90เซนดิ
บังคับดูมีดกูด้วย
เฮ้ยกูจะตาย
เอ้ยตัวนี้ได้90ตัวนี้ก็
เยอะขนาดนี้
เป็นแบบกูนะมันเป็นไม่ได้ทำแบบกูนะมันทำไม่ได้ ขับรถบรรทุกนี่ยาแก้ปวด
คิงครับ
เฮ้ยดีเอ็กทองหาแลกของครับ
แลกแล้วครับ
แลกของอะไรก็ได้ครับ
บังคับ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 
เฮ้ยกูโดนสวบ
แลกมีดไหม
มีอะไรอ่ะ
มีละ
คนก่อน
เอากี่ดีเอ็กอ่ะ
เฮ้ยกูมีสองเล่มกูมี
บอกแลกมีดดิ
ไหนสองเล่มกับหัวใช่ไหม
เออ
กูให้50อันเอาไหม
คิงครับ
ไม่บอกมัน40อันก็พอแล้ว50อันมัน5 บาท
เล่มหนึ่งหาแลกยาทอง
ต่อจัดทำเป็นไม่คุย
เอ้ยแลกยาทองอ่ะแลกไปดิ
หล่อมาก
เอ้ยบังคับมันฟันกันบังคับ
มันฟันกูมันไม่ได้ฟันกันครับบังบอส ยาทองยี่ไหนอ่ะบังคิง
ไหนอ่ะ
มีอันหนึ่งแรกเอา20อันไหม
โอ้30ได้ไหมอ่ะ
เอา20เถอะ
มาดิมาดิ
โอ้มีดอะไรอ่ะ
เอาเราไม่มีอยู่ละ
25 25ไป
เอา3 20ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมเติมให้เอาห้ามาแลก20เลยเออมาผมให้เดี๋ยวให้เอาเลยเอาเลยเอาเดี๋ยวบอก
มาเดบางคิง
มาดิจะแลกไหม
แลกมาดิ มาบางบอสมา5อัน
มาผมหมดตัวแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาซื้ออีก
หลังไม่งั้นโดนใส่หลัง
ฮะแล้วสรุปกูให้มีนูฟรีเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวมาซื้ออีกก็บังคับให้ฟรีก็ไม่เป็นไรหรอกนะบังคับ
อะไรครับ อะไรครับอันนี้คิดตังค์นะครับ5 บาท
เอาไป
ไม่เอาครับคิดตังค์ครับอันนี้คิดตังค์3 บาท
ขอฟรี
ไม่ครับนี่ติดบางบอสติดตังค์3 บาทนะครับ
ครับใจดีจัดไปละ
พี่บางบอสติดตังค์3 บาทครับผม
มีมีดเล่นเลยเฮีย
เอาดิเอาดิ
ไอ้หน้าหีกูสัตว์ได้มีดได้หน้าหี
เฮ้ยใครเล่นกระเป๋าแม่
ปีเนี่ยเฮีย
เอาบางบอสอยู่ไหนอ่ะ
คนรวยเขาเล่นกันคนรวยเขาเล่นกัน
ไปบังคับมาขึ้นเลยเหรอ
เอาขึ้นดิ เฮ้ย เป็นแบบกูนะมันเป็นได้ทำแบบกูนะมันทำไม่ได้ ขับรถบรรทุกหรือยาแก้ปวด
เก็บหมดตัว500ได้คิว
เอ้ยวันมิวตีมาหน่อย
เฮ้ยมึงตีคิมิไปดิตีคิมิไปหน่อย เฮ้ยหัวตี้มึงตีดิหัวตี้
หัวตี้
พี่เก้าพี่เก้า
หัวตี้ตีไปหน่อยหัวตี้
หัวตีมันโง่ครับ
เก้าเก้า
3 2
เก้า เอาการไปตีเอา
เฮ้ย90แตก
ไหน
แตกแล้ว
แกนนี่อยู่กับใครอ่ะ
เฮ้ยหัวตี้มึงตีลูกแคนไปดี
32เฮ้ย
เออ
ตีมาหน่อยเลข28
เออมึงหัวตี้มึงชื่อเบื่ออะไรเนี่ยตีไปดี
หัวตี้แมงจักรีไว้เหี้ย
จักแมมมากเลยจักแมม
อะไรคือจักรีวะ
เฮ้ยบังบอสมาหน่อยบังบอส
โอ้ยเหี้ยตี้แม่งน้องกูใครคนไอ้เหี้ย
แม่ง
เฮ้ยตีกูมาดิ
เอาลงมาตาย
เฮ้ยตีไปดีเฮ้ยหัวตี้มึงฟังหัวชุดไหมเนี่ย
32รอนานนะไอ้เหี้ย
เออเขารอจะเป็นตะคิวได้หัวตี้เอ้ย
32
ไอหัวตี้มึงตีไปดิ เลขมึงตีไอ้คนร้องเพลง28ไปอ่ะ
32 32 32
ตีไปดิ28นะเฮ้ย
32
หัวตี้ตีเลข28เฮ้ยมึงฟังหัวชุด หัวตี้มันยศต่ำกว่าหัวชุดครับ
โอ้ถ้ากูมีหัวชีวิตแบบนี้กูก็ไม่เล่น
ไม่หัวตี้มันยศต่ำกว่าหัวชุดมึงต้องฟังหัวชุดนะหัวตี้
เอ้ยหลังขึ้นเต็มบักอาร์ม
เรียบร้อยอาร์มน้อง
โอ้ตายเนี่ยเสียพันตกเลย โอ้น่าเบื่อว่ะบางบอสแต่มันพักเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยบักอาร์มบักอาร์มกูแตกเหี้ยเพิ่งแรกมาเมื่อกี้เสร็จแล้วร้อยแตก
โอ้แม่งบางบอสติดตังค์คนนะเว้ย
เอ้ยกูแตกเอ้า
โอ้ บางบอส มันแบบกูมันเป็นไม่ได้ทำแบบกูมันทำไม่ได้
ไออาร์มไม่ตีกู
กูไม่ได้เป็นหัวตี้ครับบางจอนเฮีย
ดอนเต้ยิงฟรีเลยนะใครไปอ่ะ
ไหนอ่ะ
ตีเลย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 
เฮ้ยมึง
มึงเมื่อดอนเต้ดิ
เป็นแบบกูมึงเป็น
มารับ90ครับมารับ90
โอ้
มี